Got it what is best, that is dollar. I did what is best, that is dollar. I can work it about, that is dollar. She be caught her, starting not her, dollar, at is dollar. I don't need a what about, that is dollar.
ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมก็มาอยู่กับผมนะครับ FAMMOZY นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการแก้แค้น EXP.POONGOD หรือว่าแก้แค้นน้องปุนนะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับผมแพ้ไปนะครับผมคลิปนี้ก็จะแบบชนะสัก 7-0 อะไรแบบนี้สักหน่อยนะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงน้องเขาในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมวันนี้พร้อมแพ้พี่ยัง
โอ้ผมแพ้พี่ไม่ได้หรอกอ่ะผมต้องชนะอยู่แล้ว
ไปน้องวันนี้พี่แบบพร้อมแบบชนะน้องเลยนะน้องก็เตรียมแพ้พี่เลยนะน้อง
ผมว่ายากว่ะพี่ไม่น่าชนะผมได้
อุ้ย อุ้ย
ผมว่าพี่น่าจะโดนผมเปิด first blood อ่ะ
เฮ้ย first blood เลยเหรอ
ใช่
คุณน่าจะโดนพี่ 7-0 นะ มา ครับ
ครับ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้า
เอ้าเหลี่ยมไอ้วอลเองนะตายแล้วเหรอ
เฮ้ย
เอ้า เมื่อกี้แบบยิงเหลี่ยมเล็กๆเองนะ งงนะงงนะคืออย่าตกใจนะปุนคือเมื่อกี้พี่ก็แบบไปฝึกมาแล้วไงคือวันที่แล้วคือที่พี่แพ้ไปคือพี่แบบไม่ได้ warm ไงวันนี้คือพี่ไปฝึกมาละ
อืม
ใช่ใช่ แชมป์โอเอยแชมป์อะไรเอเชียอะไรน่ะ MVP ใช่ป่ะใช่ไหมพี่จะแบบ
โอ้โห
สักหน่อยละกันคือถ้าพี่แข่งพี่บอกเลยปุนพี่นี่ตัวตึงเลยนะ ในแห่งการแบบล้มมวยอะไรแบบเนี้ยพี่ตัวตึงเลยนะ เอ้ย
เอ้าเอ้า
เอ้า เฮ้ยปุนพี่สะบัดเบาๆเองนะ เอาน้อง งงอ่ะคือพี่แบบสะบัดเบาๆเองนะน้อง
แปลกๆว่ะ แปลกๆว่ะ
เฮ้ย
ผมว่าไม่ใช่อ่ะ
พี่อยากรู้ป่ะทำไมพี่ยิงหัวโดน
ทำไม
คือวันที่เราปุนบอกปุนแอบใช้โปรใช่ป่ะ
ใช่
คือพี่ก็ใช้โปรเหมือนกัน
เอ้า
ใช่ใช่เว็บไหนรู้ไหม
ไม่เป็นไร
เว็บเหลืองๆอะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เหลือง
<laughs> เว็บเหลืองๆเหลืองดำอะเหลืองดำอะเสื้อพี่อะเสื้อพี่เหลืองดำอะ
อ๋อ
เว็บนั้นแหละเว็บนั้นแหละ เฮ้ยแล้วจูบอะคนดู เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเข้าหัวนะ
ครับ
เอ๊ะ
เฮ้ย
โหเกินปุน คือแบบ ก็นะคือเมื่อกี้พี่ก็ให้ยิงสักหัวแล้วกันเดี๋ยวปุนไม่ได้แบบไม่ได้คิวไม่ได้หัวเลยนะ
โอ้โห
เฮ้ยเข้าหัวนะ
เออเออเออ อุ้ยเข้าหัวนะ พี่
<laughs> เฮ้ยเจ็บนะปุนเจ็บแล้วนะพันยาไหมพันยาไหม
ไม่เป็นไรพี่ ผมไม่ได้พันเลยนะผมไม่ได้พันเลยนะยาผมไม่พัน
ลองหัวแตกนะเอ้ยเข้าหัวอีกแล้วนะ
อ๋อ
เออ
อุ้ยหัวแตกก็มาดิพี่
เฮ้ยเฮ้ยเวอร์เกินโอ้โหคนดูซับศพด้วยโอ้โห คือวันนี้พี่จะมาแก้แค้นนะปุนก็น่าจะชนะพี่ไม่ได้อยู่ดีนะ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
รู้เหลี่ยมFAMMOZYด้วยว่ะทุกคน เฮ้ย
อุ้ย ตายเลยเหรอพี่
<laughs>
โหวางมาไม่ถึง1 วิเลยนะ
คือพี่แบบ
ตายเลยเหรอ
เห็นปุนบอกว่าอยากได้7-2อะไรอยากชนะพี่ไงพี่ก็เลยว่าให้หน่อยละกัน
เฮ้ยกระสุนผ่านหน้างงนะ
เมื่อกี้คือพี่ขู่ไงยิงขู่ไปก่อนนัดหนึ่ง ทำไมปุนไม่ไปเล่นข้างนอก เล่นข้างนอกกันดีกว่า
คือพี่ดันมาข้างใน
มาข้างนอกมาข้างนอกมาข้างนอก
ปั๊บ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  ยิงผมมันยากหน่อยนะจริงๆอ่ะ
เฮ้ย ยากขนาดไหนเชียว
เออ
เอ้ย ก็แบบ
Stupid.
นะ ก็แบบ
Got it what is best, that is
ตั้งเอ้ยเข้าหัวนะเข้า
เฮ้ย
dollar.
หัวนะเข้าหัวนะ
I did what is best, that is dollar. I you work about, that is dollar. She be caught her,
เฮ้ยเราไกล เกิน
starting caught her, so long, that is so long.
เพราะว่าผม ไม่ติดเลยคนดู มาอย่าง ตึงเลยจังหวะนี้ครับปุนอย่าง
I don't need a what to buy, that is so long.
ตึงเลยคนดู
I got money on the buy, that is so long.
อย่างน้อยผมก็แบบจะไม่แพ้แบบ อย่างมีศักดิ์ศรี
I got money on the buy, that is so long.
ผมจะมาชนะวันนี้ผมจะไม่มีคำว่าแพ้นะครับ
So long, yeah, so
ตั้ง
เอ๊ะ
long. I don't need a what to buy, that is so long.
เอ้า ตายแล้วเห รอ เอ้าตายแล้วเหรอปุน
ก็อะไรอ่ะยุงเอ้ายุงกัดผมหันมาผมตายแล้วเหรอเนี่ย
เอ้าเมื่อกี้พี่หลับตาอยู่เลยนะ กี้แบบหลับตาเล่นอะไรแบบนี้อยู่เลย
เมื่อกี้ยุงกัดอะพี่โอ้ไม่ได้มองจออ่ะ
เออนะก็ดูนะคนดูก็แบบเมื่อกี้แบบผมหลับตาเล่นอยู่อะนะครับผมก็แบบวันนี้แบบก็มาเล่นกับแชมป์เอเชีย MVP เอเชียแบบนี้คนทุกคนแบบเด็กอายุน้อยสุดและตึงสุดอะไรแบบนี้ซะหน่อยนะ ปั๊บปั๊บปั๊บเอ้ย
เอ้า
เฮ้ยปักปักว่าปุนเมื่อกี้คือพี่วิ่งซิกซักอยู่พี่ตายได้ไงวะ
เอ้า แบบเลือดของ MVP เอเชียมันร้อนไงพี่
เฮ้ย
วิ่งยังไงก็ตายอ่ะ
เฮ้ยเลือดดารามันร้อนว่ะเลือดดาราแล้วดาราเอเชีย
โอ้โห เฮ้ย
เดี๋ยวว่าไม่ค่อยออกเลยทุกคน
ปึ้ง เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฟาโมซี่สไตล์น้องรู้จักบอ เฮ้ย
คุณก็ฟอร์สปีดตึ้ง
เฮ้ย แปลกๆคนดูนะพี่ให้สกอร์แค่5นะปุณพี่ให้ถึงแค่5พอนะ คือพี่จะแบบเกมแล้ว
อ้าวตา โอ้ย อะไรมาตอนไหนอ่ะเร็วเกิน
พอดีพี่แบบวาร์ปมานะ
พี่น่าจะยิงผมไม่โดนอ่ะ
เฮ้ย
ครับ เป้ง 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 โอ้ย เป้ง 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 ว้าว
เข้าหัวเต็มเลยเอ้า2 เม็ดเองนะ
อะไรอ่ะตายได้ไง
คือเมื่อกี้พี่2 เม็ดเองนะปุน งงอ่ะคือเมื่อกี้พี่แค่ยิง2 เม็ดเองพี่บอกละคือพี่ให้สกอร์แค่5พอนะน้อง
อ้าว
รู้จัก <laughs> ไอรอนแมนไหม
รู้จักพี่
เออพี่ไม่รู้จัก
อ้าว
ก็จะถามทำไมวะ เอ้า หัวแตกแล้วเหรอ เมื่อกี้แบบขยับลูกปืนเบาๆเองนะกระสุนมันเข้าหัวเองงงก็นะปูนก็เตรียมแพ้5-7อะไรงี้นะ พี่บอกแล้วก็คือแบบพี่ให้แค่5นะแต่ว่าไม่ติดแล้วคนดู
เออ เออเฮ้ยนั่นหัวนะ
เอ้ยเอ้า หัวแตกนะคืองงหัวแตกอะเมื่อกี้เม็ดเดียวเอง พี่บอกแล้วคือ
อะไรอ่ะปืนบักปืนของบักอะไรเงี้ยยังโดนหัวแดงเตะเลยไม่ตาย
ก็ร้องปืนบักนะคนดูก็เมื่อกี้ผมก็แบบยิงอะนะ
เฮ้ย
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 มา นัดเนี่ยแหละปุน นัดเนี่ยแหละ เฮ้ย เอ้า อะคือกลัวพี่ต้องออกวงหนีเลยเหรอปุนกลัวพี่ยิงหัวเนี่ย เอ้าชนะแล้วเหรอเอ้า
เอ้าอะไรอ่ะผมหลับตาเล่นอยู่ออกวงตาเลยเหรอพี่
ชนะแล้วเหรอคนดู
เอ้า โอ้แพ้เลยอ่ะ
ผมชนะแล้วนะครับก็ นะครับก็ ผมก็ชนะอะไรเดี๋ยว MVP อะไรนะแชมป์เอเชียอะไรแบบนี้ผมก็ชนะแล้วทุกคนผมก็แก้แค้นได้แล้วนะครับผมก็จะไม่เป็น1-1อีกแล้วนะครับผมก็ <laughs> จะไม่ไป1-1กับน้องปุนอีกแล้วนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ผมก็ไปเลยนะครับผมไปดีกว่านะเดี๋ยวโดนแบบเอาคืนนะครับผมเดี๋ยวผมรีบไปกันเลยดีกว่านะครับ